สวัสดีครับ เจ้าของเต็นท์รถปะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เห็นแต่ป้ายขายอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
เออคือมันยังป้ายแดงอยู่เลยอะครับ
อ๋ออันนี้ขายดาวค่ะ
ขายดาว
ค่ะ
ไปผ่อนไปกี่งวดแล้วครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ผ่อนไปสามงวดแล้วค่ะ
สามงวด
ค่ะ
อ้ำช่วยดูหน่อยดิเป็นไงบ้างวะ
อืม
โอเคครับโอเคอ่ะ ขายดาวเป็นไงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อก็ก็ก็ขายดาวที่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 ดาวไปแล้วก็ส่งไปสามงวดนะคะแล้วก็เอาผ่อนต่อ
โอเคนะครับ ขอดูเดี๋ยวขอดูภายในหน่อย
เป็นไงเป็นไงโอวะ
อันนี้มีประกันชั้นหนึ่งแล้วก็มีประกันของทางศูนย์ให้เลยนะคะ เวลาเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องทำอะไรเงี้ยค่ะฟรีสามหมื่นโลค่ะ
นี่คืออะไรครับเนี่ยจออะไรอ่ะ
จอเวลาแบบ แผนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลูกเล่นสามารถเล่น Facebook ได้เล่น Twitter ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นไลน์ได้
ได้ก็ได้ดูได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นระบบกี่ speed ครับเนี่ย
อืม
เกียร์กี่ speed ครับไม่มีใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่มีตัว speed ค่ะ
ไอโอ
แต่ว่าเกียร์มันจะเป็นสองระบบค่ะเป็นระบบอัตโนมัติกับระบบ เกียร์ธรรมดา
เบาะหนังเหรอไม่ได้ไม่ได้ไปหุ้มใหม่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้หุ้มค่ะอันนี้มากับตัวรถเลยค่ะ
เดี๋ยวขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ
ค่ะ เดี๋ยว
โอเคอะข้างในโอเคอะข้างในโอเค ไปชนมาบ้างยังครับเนี่ย
อ๋อยังไม่เคยชนเลยค่ะ
โกหกผมหรือเปล่า
ไม่โกหกหรอก
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อน เคยล้างแล้วมั้งครับเนี่ย
อ๋ออันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลย
อ๋อยังไม่ได้ล้าง
ค่ะ
เพิ่งยังใช้งานอยู่ใช่ป่ะ
ค่ะ
ปกตินี่ผู้หญิงใช้หรือผู้ชายใช้ครับเนี่ย
อ๋อรถผู้หญิงใช้ค่ะ
ใครคือใครพี่ใช้เองใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ วิ่งประมาณกี่หมื่นโลแล้วครับเนี่ย
อืม วิ่งได้หกพันโลค่ะ
หกพันโล
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
คือ ขอเบอร์โทรเดี๋ยวผมยังไงติดต่อมาอีกทีหนึ่ง
ได้
ขอเบอร์โทรด้วยครับ เอาโทรศัพท์ไปไว้รถ ครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสองค่ะ
ศูนย์แปดสอง
สี่เก้าสี่ค่ะ
สี่เก้าสี่
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับโอเคครับ
ถ้าสนใจยังไงก็ลองโทรมาสอบถาม
ครับ
ค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ปาล์มค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ